ให้ลูกเต้าคิดเพิ่งเอา พอบ่เอาผู้เดียวเด้ เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้าสุคน ผู้มาก็ดี ผู้บ่มาก็ดี ดีเมิดสุคน อันนี้ เออร่ำไหวอ้อย่อคู่ ถวายเสียงให้แก่องค์ปู่องค์ย่าเทพไทยเทวดา
โอละนอ อาลาหานีจังว่ามือสิบนิ้วผู้ข้ายกขึ้นไว้ตั้งธูปเทียนหอม ว่านะโมพุทธายาว่าพุทธรัตนไตยัง ธรรมรัตนไตยังว่าสังฆรัตนไตยัง ว่าพระกุกุสันโธปะโกนาคมโนกัสสะโปโคตโมจังว่าสีเอ้ยสีอาริยเมไตโย จังว่าคุณเอ้ยคุณมีคุณศีลคุณทานมีคุณแก้วทั้งสามประการ จังว่าคุณเอ้ยคุณ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์พร้อมเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าภูมิเจ้าพ่อมเหสักลักเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่แห่งนี้ว่ากะดี พร้อมด้วยดวงวิญญาณทุกรูปทุกดวงในมือนี้วันนี้ผู้ข้า หมอลำธนาหน่อยแสนลือสา ได้มาลองได้มาลำ จงมาปกมาคุ้มจงมาคุมมาบังจงมากัง มาเหลื่อมในวัน นี้ โอ ละนอ นอ นวลนวล เอ้ย อาลาฮานีนอแม่นอมันกะธรรมดาดอกหมอลำหมอลองต้องมีการเกี่ยวข้องดอกถึงแห่งคุณครูนาบัดนี้ข้าขอย่อมือน้อมคุณพระไตรจอมเจสพระองค์เลี่ยมคุมตัวข้ายาสุไลองค์พระพุทธนั้นได้มานั่งอยู่ถึงหัวสันดิษมาคุมตัวกระหม่อมผมวันนี้ให้มีฤทธิ์ได้อุดมดีด้วยสวัสดิ์อย่าเด่มพออย่าเด่มแม่อย่าได้มีมันข้าไปย้อนคำกลัวย่านคุณพระธรรมสัมทัสเดชมาอุ้มเหลี่ยมให้นันลามให้นันลาให้มาเทียมไฟข้าไปตัวข้าอย่าสว่างให้ไหมอยู่ไฟข้าพี่คำไฟทั้งกวมพอเอ็นพอพอเอ็มแม่ละให้ตัวปัญญาเรียนไหลคือน้ำไม่ที่ทำหรือสุปัญญาผมมาลุนลังทั้งเอ็มพอปังออกคือแม่น้ำทั้งห้าแม่กระแสกับทั้งแม่นาดน้อยต้นแม่ธรณีพอนันลามพอนันลาขอให้มีตาติดไปส่องยันดูขากับตั้งหน้าข้าพร้อมไปส่วนพูดนาคที่วันดาอยู่ฟ้าเสียนสันลวงลงเชิญเอาองค์อีกเจ้าตุนพอปญายินยินเดิมพอยินเดิมแม่ให้ได้ยินคำบอนแห่งหลานวันนี้ขอให้มีฤทธิ์ได้อุดมดีด้วยสวัสดิ์ บอนใดขอให้ว่าละให้ได้อย่าสยุค่าตีนขอเอ็มพอขอเอ็มแม่ละให้คุณครูกิจผู้ปันแต่แลเดี๋ยวอาจารย์ผมอานำอยู่คุณครูนำสวยลูกศิษย์นำมึนอย่าค่าข้างอังสมองขอไล่สวยลูกน้องนำปองขาใส่คองมื่นนี้ละมาลำเราสลองบุญอ่อนเชิญคงบาอาจารย์สอนสวยในเรื่องวันนี้วันนี้ให้มีชัยใดสันตู้แพ้ภัยชัยชนะเลิศให้ไปสูงลิ้วกว่าเขาย้ำผมยิ้มเบาหดเบาที่จะแสดงก่อนเชิญคุมบาอาจารย์สอนสวยในเรื่องจะได้วินท่านเป็นไตนั้นนี่คุณครูก็ให้สวยย้ำผมอวยปากเบาให้เรียนลิ้นเรียนลิ้นเอิญมั่มหมดทุกสิ่งคุณพ่อบินดากับทั้งคุณมันดาใส่น้ำสู้คำลูกศิลำวันนี้วันนี้เสียงดีกาเก่งสีลำสิงต่อสู่บ่มียานยันไผ่บ่มียานยันไผ่
พร้อมทางเช้าขนาด้วยเสียงคมก้อมคอมกระจายแฟนเอ้ย ขอขอบคุณไปตั้งดาวมีที่แกนแฟนทั้งหลายจดหมายมาติชมสิขอบคุณไปยังทาน ผู้จัดการบ่มีเบี้ยว ยังหวังดีทุกเท้า ทั่ว ย่อมือขึ้นใจแนวหัวขอขมาทุกทุกท่านวันนี้สิบ่ลืม ชาวคณะของเฮา ยังบ่ทันเลิกลมแฟนยังจมทั้งขอขอขอฝากเสียงต่ำสายลม คือดังโคมมาลอยฟ้า ราชสีมาแฟนเคยอุ้มสารคามโคสุมแฟนเคยอุ้มให้แล ลำ ศรีสะเกษบุรีรัมย์ฝนตกค่ำเคยแวะเยี่ยม เป็นแฟนนาย พี่บ่ลืม แฟนแฟน เอ่ย เอายาว เอาฮานี่ฮานี่ฟังเสียงยาวเด้อแม่นยาวของ ยาวของเสียงเสกกองตีมโหรีบันเลงใส่กันดังกองมองไปหน้าจับกันเป็นคู่ไปหน้าจับกันเป็นคู่ฝันเบิ่งดูเนาะละแม่นข้างนั้นข้างนี้คุณพี่มวลลาย เวทีมวลเหลือลายเป็นกันทั้งหญิงชายไม่ต้องอายให้เปิดเผยลำเดินหรือว่าลำซิ่งลำเดินหรือว่าลำซิ่งโยกสติงภาคอีสานเจ้าภาพก็ชื่นบานสมกับทานได้ทำบุญเกื้อคุณให้หนุนส่งสมประสงค์ดังใจหมายเงินทองให้มากมายเงินทองให้มากมายสุขทางกายสุขทางใจ เอาอันนี้อันนี้แล้วใดนั่นดีไปทุกอย่างได้นั่นดีไปทุกอย่างสมเนื้อพอทำบุญพอสร้างพอสร้างของเจ้าภาพเฮาลูกและเต่าเผายายฟังควงกับนั่นเดินเดินเดิน เนื้อเนื้อเนื้อผู้เตมาฟังลำนำกันเนื้อท่านกับเมื่อบานเงินท่านของเขาครับเมื่อบานเงินท่านของเขาเงินในไหลลังเขาตัวเจ้ายาโจรทุกคนที่มาวันนี้ทุกคนที่มาวันนี้ขอให้โชคดีจงเจริญเจริญคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองมีเงินไหลนองมีทองไหลมามีเงินไหลนองมีทองไหลมาปวดขาหรือว่าปวดเข่าปวดขาหรือว่าปวดแข้งเป็นมาลองจองแข้งตัวเจ้าคอยหายทุกโศกโรคอันตรายทุกโศกโรคอันตรายทั้งหญิงทั้งชายอยู่ดีมีแห้ง ยามแรงหรือว่ายามเศร้า ยามแรงหรือว่ายามเศร้าอย่าได้มีเงาให้เจ้าสดชื่นมีเงินหมื่นเงินแสนทุกทานเงินหมื่นเงินแสนทุกทานกับเมื่อบานอย่าได้จนทุกคนที่มาวันนี้ ทุกคนที่มาวันนี้ขอให้โชคดีขันทุกทุกทาน จงสุขสำราญ กันเด้อท่าน